กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง และก็ FC เบิดสุผู้สุคน บ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศใดๆ ก็กราบสบายดีเด้อ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องเตยสาวลาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้น้องเตยก็บ่ค่อยได้ลงคลิป ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ เพราะว่าน้องเตยก็บ่ค่อยมีเน็ตโพสต์คลิปปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่มื้อนี้น้องเตยก็สิมาลงคลิปให้เบิ่งเนาะ น้องเตยสิมาเฮ็ดขาตั้งกล้องเนาะพ่อแม่พี่น้อง แก้ปัญหากล้องสั่นเนาะ เนื่องจากว่าน้องเตยถ่ายคลิปบ่ได้กะกล้องน้องเตยกะสั่นเนาะ เพราะว่าน้องเตยบ่มีขาตั้งกล้อง น้องเตยสิเอาไม้เฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นไม้ไผ่หรือไม้หยังแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องเตยก็บ่ฮู้เนาะ กะไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไม้น้องเตยก็เตรียมมาแล้วเนาะนี่ กะบ่ซื่อปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องเตยเตรียมมาสองอันเนาะ เพราะว่าเผื่อเสียอันหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิมาตัดเลยเนาะ น้องเตยก็บ่ได้เอาแบบมาซ้ำเนาะ อยู่เฮือนน้องเตยแต้มไว้แล้วเนาะ น้องเตยลืมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะ ถ้าเบิ่งตอนแล้วบาดเดียวเลยเนาะ ก็สิมาเอาอันนี้มันออกก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ต้องระวังเนาะ ย้านมัน น้องเตยก็บ่ค่อยถนัดเรื่องใส่ผ้าปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผ้าก็บ่เข้าปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สินั่งอู่เฮ็ดเลยเนาะ นั่งตีน บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะกล้องมันสั่นหลาย น้องเตยก็เลยลองมาเฮ็ดลองเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผ้าก็บ่เข้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผ้าตัวอื่นก็บ่เข้า ตัวนี้ไคสุดเลยเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ ก็สิตัดเอายาวเติบเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องเตยก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ ก็อย่าฟ้าวห่างหายกันไปเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าน้องเตยก็มีเหตุผลเนาะ น้องเตยบ่มีเน็ต เน็ตก็เติม สมมุติเติมมื้อนี้ มื้ออื่นเบิดเนาะ คันเวลาโพสต์คลิปนี่ มันเปลืองแฮงเนาะ น้องเตยก็บ่ไหว น้องเตยก็เลยแบบห่างหายจากการลงคลิปแหน่หน่อยนึง ไม้ถืกตาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ดีแต่รับทัน ไม้ก็บ่ซื่อปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ ตัดตะปดออกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไม้ก็ยาวเติบเนาะ เสียงก็อาจสิเบาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันไกลจากคนเนาะ และน้องเตยก็บ่ค่อยเว้าเสียงดังปานใดอีก น้องเตยตั้งกล้อง น้องเตยเอาไม้เอาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาไม้ค้ำเอา ต้องระวังเนาะ เพราะว่าย้านไม้มันแบบเด่นใส่ตาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผิดพลาด เสียแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไม้แตก แตกก็ดี แต่บ่แตกหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิตัดออกเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ถ้าเบิ่งเลยเนาะว่ามันสิเป็นออกมาเป็นแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่เอายาวปานใดดอกเนาะ ไม้ก็บ่ซื่อเนาะ โคตร ตัดไม้บ่เป็นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เห็นอยู่บ่ ขาดแล้ว ขาดแล้ว นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิเลาๆ ออกหน่อยนึง ในนี่มันแตกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิพันทางลุ่มมันออกพร้อมเนาะ เดี๋ยวจั่งตัดออกก็ได้เนาะ ทางลุ่ม ตก จักไม้หยังเนาะ อันนี้น้องเตยก็บ่ได้เบิ่ง ไม้ไผ่หรือไม้บุงนี่แหละเนาะ น้องเตยก็สิเฮ็ดบ่อนตั้งเนาะ น้องเตยก็บ่มีคนจับกล้องให้ แม่น้องเตยก็ไปเบิ่งนำงัวไปแล้วเนาะ กับน้อง นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง น้องเตยก็เอาตั้งมาฮองนี่เนาะ นี่ ก็สิตัดปลายมันออกเนาะ ຕັດມາແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. น้องเตยผัดเกิดปัญหาลืมแบบเนาะ บัดนี้จักสิเฮ็ดแนวใด ตอนคิดนี่ง่ายๆ ตอนมาเฮ็ดอีหลีผัดเหลอเหล่ๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง ลืมซ้ำ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ค่อยๆ คิดไป หาสิคิดออก เฮาก็สิมาตัดทางลุ่มออกเนาะบัดนี้ เดี๋ยวจั่งตัดเนาะ คิดแบบออกก่อน น้องเตยก็ลืมแบบซ้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไม้ก็น้อยโพดเนาะ น้องเตยสิหาใหญ่กว่านี้ก็บ่มีเนาะ ก็เลยบ่ได้เอา โอ้ เสียแท้ๆ ตัวนี้นะ บ่ได้เรื่องแท้ๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้นั้นน้องเตยเฮ็ดผิด น้องเตยก็สิมาแก้เอาอยู่พี่น้อง นี่เนาะ กะถ้าไปเบิ่งบาดแล้วพู้นน่ะเนาะ เพราะว่าน้องเตยแบบต้องใช้สมาธิเนาะพ่อแม่พี่น้อง คันสิถ่ายไปเฮ็ดไปมันกดดันเนาะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้นี้ก็เฮ็ดผิดซ้ำนี่เนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องเตยก็ตัดมาได้หลายเติบเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิใช้งานได้หรือบ่เนาะ น้องเตยนี่เฮ็ดไปก็งงไปเนาะ ในสมองนี่คิดหยังบ่ออกเลยตอนนี้ แบบก็ลืมเอามาอยู่เฮือนเนาะ น้องเตยก็เอาบิกแต้มไว้ หาตอนเฮ็ดกับตอนแต้มเอานี่ ตอนแต้มนี่เบิ่งคือสิง่ายเนาะ ตอนแต้มแบบนี่ ตอนมาเฮ็ดอีหลีนี่ยากเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าไม้มันก็บ่ค่อยเป็นบ้องใหญ่เนาะ น้องหาไม้ใหญ่กว่านี้มันบ่เห็นเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันบ่มี ເບິ່ງຄືຊິໃຊ້ງານບໍ່ໄດ້ດອກ ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ເຮົາກໍເຮັດສຸດຄວາມສາມາດແຫຼະເນາະ. ຍັງບໍ່ແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພັງບໍ່ເປັນທ່າເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ແລ້ວຈັ່ງແກ້ມືໃໝ່ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ລົ້ມເຫຼວ ແຕ່ນ້ອງເຕີຍກໍຊິພະຍາຍາມ ຕອນຕັດນີ້ຕັດຍາກເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເອົານີ້ອອກ. ລອຍເບິດເລີຍມືນີ້ເນາະ. ຕອນຄິດນີ້ງ່າຍໆໜຶ່ງ ຕອນມາເຮັດອີ່ຫຼີນີ້ຍາກເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍເຮັດສຸດຄວາມສາມາດຂອງເຮົາແລ້ວເນາະ. ພັງໄມ່ເປັນທ່າເລີຍ. ໂອເຄ ບໍ່ແລ້ວ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ ໃຊ້ງານໄດ້ບໍ່ຈິງ ເຮັດບໍ່ເປັນ. ເຮັດບໍ່ເປັນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລົ້ມເຫຼວ. ນ້ອງເຕີຍກໍພະຍາຍາມເຮັດໃຫ້ມັນໄດ້ແຫຼະເນາະ ແຕ່ມັນກໍບໍ່ໄດ້ ມັນກໍເສຍ ເພາະວ່າໄມ້ມັນນ້ອຍເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງເຕີຍຫາໄມ້ໃຫຍ່ກວ່ານີ້ບໍ່ມີເລີຍເນາະ ມັນມີແຕ່ແບບຄົດໆເນາະ ນ້ອງເຕີຍກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເອົາ. ອັນນີ້ກໍຄົດຄືກັນເນາະ ໄດ້ແບບຊີ້ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຕັ້ງກ້ອງໄດ້ຫຼືບໍ່ <laughs> ເບິ່ງຜົນງານຕົວເອງແລ້ວຢາກຫົວ ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄລິບໜ້າຈັ່ງແກ້ມືໃໝ່ກໍໄດ້.
แล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ຮຽບຮ້ອຍ. ລອງມາຕັ້ງເບິ່ງເນາະບັດນີ້. ແລ້ວແລ້ວເນາະນີ້. ເບິ່ງບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຕັ້ງໄດ້ຫຼືບໍ່ ເພາະວ່ານ້ອງເຕີຍກະຄິດບໍ່ອອກວ່າໄມ້ມັນສັ້ນເນາະ ນ້ອງເຕີຍກະເຮັດບໍ່ເປັນ. ກະມາເບິ່ງເນາະບັດນີ້ ຕັ້ງໄດ້ຫຼືບໍ່ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງເຕີຍກໍລອງແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເມື່ອກີ້ນີ້ ສະຫຼຸບຄືໂທລະສັບນ້ອງເຕີຍຕົກເນາະ ຄືໃຊ້ງານບໍ່ໄດ້ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລົ້ມເຫຼວບໍ່ເປັນທ່າເລີຍ. <laughs> ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄລິບໜ້າຈັ່ງມາແບບແກ້ໂຕກັນໃໝ່ເນາະ. ກະໂອເຄຢູ່ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າກະຕັ້ງໄດ້ແບບບໍ່ຄ່ອຍມາດຕະຖານປານໃດເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຂາຕັ້ງກ້ອງເຮົາລົ້ມເຫຼວບໍ່ເປັນທ່າເລີຍເນາະ. ແລ້ວແຫຼະກະຕັ້ງບໍ່ໄດ້ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ຄລິບໜ້າຈັ່ງມາແກ້ໂຕກັນໃໝ່ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຖ້ານ້ອງເຕີຍຫາໄມ້ໃຫຍ່ກວ່ານີ້ ນ້ອງເຕີຍຊິມາແກ້ໂຕໃຫ້ເບິ່ງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂຕນີ້ນີ້ໄມ້ມັນນ້ອຍເນາະ ມັນກໍເລີຍແບບໃຊ້ງານບໍ່ໄດ້ປານໃດເນາະ. ກະໄດ້ຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າມັນຕົກເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າອັນນີ້ມັນບໍ່ແບບ ບໍ່ທົນໂທລະສັບປານໃດເນາະ ເພາະວ່າໂທລະສັບມັນກະພື້ນທີ່ມັນກະຫຼາຍຢູ່ເນາະ. ກັບນ້ອງເຕີຍກະຕັດອັນນີ້ມັນຍາວໂພດເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກັບພື້ນອັນນີ້ມັນກະບໍ່ຫຼາຍເນາະນີ້ ກະບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. ກະນ້ອງເຕີຍກະຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ. ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງເຕີຍເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປແດ່ເດີ. ສະບາຍດີ.